ซูเปอร์ซัลโวทีเด็ด3คู่วันนี้ครับอยู่กับผมเสือซัลโวก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องเสือซัลโวด้วยครับเราจะมีวิเคราะห์ฟุตบอลในทุกๆวัน และผมฝากกลุ่มครอบครัวของเราครับเรามีกิจกรรมเนี่ยในกลุ่มเยอะแยะมากมายครับมีทั้งบอลสดสูงแรกสูงหลังครับมีทีเด็ดฟุตบอลเรามีโครงการฟุตบอลครับรันตลอดตั้งแต่บอลคู่แรกจนถึงคู่สุดท้ายครับในทุกๆวันฝากไว้ด้วยครับบ้านเขียว @ss63 ครับรับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับซูเปอร์ซัลโววันนี้ครับผมยกมาให้พี่3คู่เด็ดวันนี้ครับคู่ที่1ครับไปกันที่สเปนครับเปิดบ้านพบกับสวิตเซอร์แลนด์คู่ที่2ครับไปกันที่โครเอเชียครับเปิดบ้านพบกับโปรตุเกสครับ คู่ที่3ครับไปกันที่เซอร์เบียครับเปิดบ้านพบกับเดนมาร์กเราไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลกันเลยครับมากันที่คู่ที่1ครับสเปนเปิดบ้านพบกับสวิตเซอร์แลนด์ครับลงสนามเวลา 02:15 น.ครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับตอนนี้อันดับตารางคะแนนของ สเปนนะครับในกลุ่มตอนนี้นะครับ5นัดเนี่ยเขาชนะไป4เกมครับเสมอ1แพ้0เกมครับได้10เสีย2ประตูครับมีอยู่13คะแนนอยู่อันดับที่1ครับในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแข่งไปแล้ว5นัดชนะ0ครับยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับเสมอไป2เกมแพ้3เกมครับ ได้4ประตูเสีย11ประตูครับมีอยู่2แต้มอยู่อันดับที่4ครับ และผลงานการพบกันเนี่ย5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับเป็นทาง เจ้าบ้านครับที่ทำได้ดีกว่าครับไปชนะ2เกมครับ แพ้สวิตเซอร์แลนด์ครับเกมเดียวเสมอกัน2เกมครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยสเปนก็บุกไปชนะสวิตเซอร์แลนด์ครับมา4-1ครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ครับ 2-1 แล้วก็ไปชนะกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ0-1ครับแล้วก็เสมอกัน 1-1 แล้วก็เสมอกันอีก 1-1 ครับแล้วมาดูผลงานณปัจจุบัน5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับสเปนถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับ โดยยังไม่แพ้ใครเลย5นัดหลังสุดของพวกเขาแบ่งไปเป็นชนะ4ครับเสมอ1เกมโดยนัดล่าสุดครับเขาไปชนะเดนมาร์กมา2-1ครับ แล้วก็ไปชนะเซอร์เบียครับ 3-0 ชนะเดนมาร์ก 1-0 ชนะสวิตเซอร์แลนด์ 4-1 ครับแล้วก็ไปเสมอกับเซอร์เบียครับ 0-0 ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับของสเปนแล้วมาดูผลงานของทีมเยือนบ้างครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับโดยแบ่งเป็นแพ้3เกมครับเสมอกัน2เกมโดยนัดล่าสุดนะครับเสมอกับเซอร์เบียครับ 1-1 แล้วก็ไปเสมอกับเดนมาร์กครับ 2-2 แล้วมาดูกระแสให้ได้ครับเปิดมาที่ 1-1.5 ครับแล้วต่อไปที่หน้าบ้านของสเปนครับผมมองว่าสเปนเนี่ยน่ามี1ลูกครับตามหาลูกที่2กันผมมองว่าสเปนไม่แพ้ครับแล้วดูจากสถิตินะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยที่ยังไม่แพ้ใครเลยแล้วเขาอยู่อันดับที่1แล้วยังไม่แพ้ใครเขาน่าจะเป็นแชมป์กลุ่มแบบไร้พ่ายครับมากันต่อคู่ที่2ครับโครเอเชียเปิดบ้านพบกับโปรตุเกสครับลงสนามเวลา 02:15 น.ครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกตารางคะแนนในกลุ่มตอนนี้นะครับโปรตุเกสเนี่ยแข่งไปแล้ว5นัดชนะ4เสมอ1แพ้0เกมครับได้12เสีย4ประตูครับมีอยู่13แต้มอยู่อันดับที่1ในส่วนเจ้าบ้านของโครเอเชียนะครับแข่งไปแล้ว5นัดชนะ2เสมอ1แพ้2เกมครับได้7เสีย7ประตูครับมีอยู่7คะแนนครับอยู่อันดับที่2โครเอเชียนัดนี้ครับต้องเอาเพื่อรั้งอันดับ2ให้ได้ครับ ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเป็นทางของฝั่ง ทีมเยือนอย่างโปรตุเกสครับที่ทำได้ดีกว่า โดยโปรตุเกสเนี่ยชนะโครเอเชียไป 3 เกมครับ แพ้ไป 1 เกม แล้วก็เสมอกัน 1 เกมครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ย โครเอเชียก็แพ้ให้กับโปรตุเกสครับ2-1ครับ แล้วก็ไปชนะทางโปรตุเกสมา2-1ครับ แล้วมาดูผลงานณปัจจุบันของโครเอเชีย 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ย โดยแบ่งไปเป็นชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับ โดยนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับสกอตแลนด์ครับ 1-0 แล้วก็เสมอกับโปแลนด์ครับ 3-3 แล้วก็ไป ชนะทางสกอตแลนด์ 2-1 ครับ ไปชนะของโปแลนด์ครับ 1-0 แล้วก็ไปแพ้ให้กับโปรตุเกสครับ 2-1 และมาดูผลงานณปัจจุบันของทีมเยือนอย่างโปรตุเกส 5 นัดหลังสุดเนี่ยเขายังไม่แพ้ใครครับ โดยแบ่งไปเป็นชนะ 4 เสมอ 1 เกมครับ โดยนัดล่าสุดเขาก็ไปชนะทางโปแลนด์มา 5-1 แล้วก็ไปเสมอกับสกอตแลนด์ 0-0 ไปชนะทางโปแลนด์มา 3-1 ครับ แล้ว ไปชนะกับสกอตแลนด์ครับ 2-1 แล้วก็ชนะทางโครเอเชียมาครับ2-1ครับ และมาดูกระแสแฮนดิแคปนะครับ เปิดมาที่ปอปาตากลมครับ แล้วให้ไปทางโปรตุเกสครับ แต่ผมมองว่าโครเอเชียเนี่ยนัดนี้ต้องเอาครับ เพื่อรั้งอันดับ 2 ให้ได้ครับ ผมมองว่าน่าจะจบเสมอ ผมมองไปที่รองโครเอเชียเจ้าบ้านครับ ว่าทำได้แน่นอน คู่ที่ 3 ครับ เซอร์เบียเปิดบ้านพบกับเดนมาร์กครับ ลงสนามเวลา 2:45 น.ครับ ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับ อันดับตารางคะแนนในกลุ่มตอนนี้นะครับ เดนมาร์กเนี่ยแข่งไปแล้ว 5 นัดครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมได้ 7 เสีย 5 ประตูครับ มีอยู่ 7 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ในส่วนของเจ้าบ้านอย่างเซอร์เบียนะครับ แข่งไปแล้ว 5 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมครับ ได้ 3 เสีย 6 ประตูครับ มีอยู่ 5 คะแนนครับ อยู่อันดับที่ 3 ครับ ผลงานการพบกันเนี่ยเป็นทางของเดนมาร์กครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับ โดย 5 นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ย ทางเดนมาร์กนะครับ เอาชนะทางเซอร์เบียไปได้ 4 เกมครับ แล้วก็เสมอกัน 1 เกม แล้วมาดูผลงานณปัจจุบันของเซอร์เบียนะครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขา แบ่งไปเป็นชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับทางสวิตเซอร์แลนด์ครับ 1-1 แล้วก็ไปแพ้ให้กับสเปนครับ 3-0 แล้วก็ไปชนะทางสวิตเซอร์แลนด์มาครับ2-1ครับ แล้วก็แพ้ให้กับเดนมาร์กครับ 2-0 แล้วก็เสมอกับสเปนครับ 0-0 แล้วมาดูผลงานของทีมเยือนอย่างเดนมาร์ก 5 นัดล่าสุดของพวกเขานะครับ ชนะ 2 เกมแพ้ 2 เสมอ 1 ครับ โดยนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับสเปนครับ2-1ครับ เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ 2-2 แล้วก็ไปแพ้ให้กับสเปนครับ 1-0 แล้วก็มาชนะทางเซอร์เบียครับ 2-0 ชนะทางสวิตเซอร์แลนด์ครับ 2-0 ถือว่าฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยก็ยังทรงๆครับยังไม่ดีสักเท่าไหร่ และดูจากกระแสนะครับที่เปิดมาที่เมื่อในเมื่อกัน ส่วนผมมองว่าทางเดนมาร์กเนี่ยต้องเอาเพื่อที่จะรั้งอันดับ 2 ให้ได้ครับ ผมมองว่าทางเดนมาร์ก เอาชนะทางเซอร์เบียได้ครับ สรุป 3 คู่ครับ คู่ที่ 1 ครับไปกันที่สเปนเน้นชัยครับ คู่ที่ 2 ครับไปกันที่โครเอเชียเชียร์ได้ครับ คู่ที่ 3 ครับไปกันที่เดนมาร์กฝากไว้ด้วยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันครับ สวัสดีครับ